Ching ching, new Cartier go bling bling. Bust down wrist, it's an ice ring. Your girl call it like ring ring. Ching ching, ching ching. Lambo truck, it's a big thing. Yes, I'm him like ting ting. Real as fuck like ching ching.
นี่จะบอกว่าตอนนี้เราอะอยู่แถวแถวตรงที่เป็นแบบ touristy place มาก ก็คือเป็นจุดรวมพลของนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานเนี้ยเขามีการประท้วงน่าจะแถวแถวนี้เนี่ยแหละนางประท้วงกันเพราะว่าเขาบอกว่าตอนเนี้ยนักท่องเที่ยวที่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็พวกเรือลำใหญ่ๆอ่ะก็มาลงปัญหาคือตึกพวกเนี้ยเขาเอาไปทำโรงแรมหมด ค่าเช่าที่ก็แพงกำลังในการซื้อก็ไม่มี เขาแบบจะไม่มีที่อยู่อาศัยในเมืองกันต้องไปอยู่ไกลๆอะไรสไตล์อย่างนั้น เขาก็เลยประท้วง เอาปืนฉีดน้ำมาฉีดใส่ชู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 
เออแต่ไม่เห็นคลิปนะแบบนึกว่าเล่นสงกรานต์กันอยู่
ใช่ ถ้าบ้านเราทำนี่นักท่องเที่ยว happy เลยนะสนุก Oh no this สงกรานต์ yeah oh my god thank you อย่างเงี้ย
แต่ ประเทศเนี้ยต้องบอกเลยเขาชอบประท้วงกันนะ
ประท้วงเก่ง
ครั้งที่แล้วเรามาเมื่อ5 ปีที่แล้วที่รักหน้าบ้านที่เราอยู่เลยเขาประท้วงกันแล้วเขาจุดไฟเผาแบบว่า
ใช่
แล้วเราเกือบไป airport ไม่ได้นะ
ประท้วงเก่ง
โอ้โห
โอ้ยหิวแล้วกินเบอร์เกอร์
แล้ว มาม่าอยู่ไหนนะคะ
อยู่ตรงหัวมุมนั้น เดี๋ยวจะโทรหาเขาใช่ใช่ไปแล้วพี่เลี้ยงไปกับยายแล้วค่ะ
มุมฝั่งนู้นเหรอ ทำไมเดินกันเร็วจังเลยนะ
เดินกันเร็วมากเลยค่ะ พี่เลี้ยงไปกับยายแล้วค่ะ
แต่นี่ไอแซวพี่แดงไปบอกว่าพี่แดงวันนี้เดินเด้งเลยนะรองเท้าใหม่อ่ะ
เออ
เดินแบบเด้งเลยอ่ะอ่ะที่รักเล่าสิว่าอยู่ไปเจอร้านเนี้ยร้านนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะเพราะว่าได้
มิชลินหนึ่งดาว
มิชลินหนึ่งดาวเราไม่เคยกินร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นมิชลินเลยนะ
มิชลินหนึ่งดาว มิชลินหนึ่งดาว
แล้วเป็นคนญี่ปุ่นทำ
เป็นคนญี่ปุ่น คือมันจองไม่ได้ มันต้องจองล่วงหน้า2 เดือน เขาจะเปิดจองทุก2 เดือน ทุก2 เดือน แล้วของเดือนกันยาตุลาพวกเนี้ย ยังไม่เปิด กี้ก็ลองแบบ เออ ลองใส่ไอ้นี่ไปละกันเขาเรียกว่า waiting list
Waiting list เมื่อคืนนี้อะคะ
เมื่อคืนนี้เลย
โอ้โหคุณทำบุญมาด้วยอะไร คุณทำไมดวงดีขนาดนี้
เมื่อคืนนี้เลยใส่ไปขำๆ
เออเมื่อเช้าตอนผมกำลังปูกู้อยู่
ขำๆ เมื่อเช้า 11 โมงเขาส่งมาบอกว่าเนี่ยเขามีคน cancel กระทันหันสองที่เอาไหม
เอาไหม
ส่งมาใน WhatsApp ฉันก็แบบฮะฮะแต่คิดในใจว่าพี่ป๊อกน่าจะไม่เอาเพราะพี่ป๊อกไม่ชอบอะไรกระทันหัน แล้วมันนอกจาก plan เรา แต่เพราะพี่ป๊อกเขาไม่ใช่ป๊อกคนเดิมละ
ไม่ใช่บอกคนเดิมตั้งแต่มาทริปนี้แล้วเพราะทริปนี้ผมทิ้งตัวผมอะไรก็ได้
เขาเป็นป๊อกคนใหม่ เขาเป็นป๊อกคนใหม่แล้ว
ไปเราไปดูกันนะว่าเป็นไงเด็ดไหมถ่ายมาให้ดูนะทุกคน นี่ ถึงแล้วมิชลินหนึ่งดาว นะครับ
เต็งเลย อร่อยไหมคะ อืม
คือเมนูเขามันไม่เหมือนใครอะ
จริง
รสชาติที่ไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
อืม อืมแหม
ราคาดีด้วยทุกคน
นี่ อ้าวเละเทะไปหมดคำนี้ เอากล้องขึ้นมาถ่ายเท่านั้นอะเละเทะไปหมด ไหนคุณพี่เขารีวิวหน่อยสิคะ
มา รีวิวทุกคนผมอยากจะบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากคือผมเนี่ยชอบอาหารญี่ปุ่นมากร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านแรกที่กินแล้วเป็นมิชลิน one star
หนึ่งดาวนะจ๊ะ
อันดับแรกที่ต้องพูดก็คือเขาใช้วัตถุดิบพวกปลาอะไรพวกนี้อาหารทะเลของเขาเนี่ยทั้งหมดจากที่นี่หมดเลย
ที่เป็นอาหารทะเลเป็นที่นี่หมด
วัตถุดิบ อาหารทะเล จากที่นี่หมด
แต่ว่ามีเนื้อวากิว ซึ่งไม่แน่ใจว่าวากิวคือแบบวากิวที่นี่หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ไอ้ว่า จากญี่ปุ่น
เนาะไอ้ก็ว่าจากญี่ปุ่น
ใช่อร่อยมากทุกคนราคาดีมากตกคนละ 5,200 บาท
อืม
อิ่มมากทุกคนอิ่มแบบแล้วผมดันห้าวไงสั่งเพิ่มไปอีก3คำเพราะมันอร่อยมากสุดท้าย
โหอิ่มมากเลยอะ
จะอ้วกอยู่แล้ว
ของหวานพี่ปอแทบไม่กินเลยอะ เสียดายมากเพราะของหวานอร่อย
แต่ไอไม่ใช่สายหวานไงไอไม่ใช่สายหวาน
อันที่สองอร่อยแต่ยูสุยูไม่ชอบใช่ไหมเออเขาไม่ได้สายหวาน
คือก่อนจะออกจากร้านผมสงสัยมานานแล้วเพราะคนที่นั่งข้างๆเนี่ยหน้าเหมือนนักบอลมากทุกคนหน้าเหมือนนัก
เหมือนมากเชื่อไหม
เหมือนมาก
สมมุติกินกัน10คำนะ อีก5คำหลังร้านนั่งหยิบมือถือแล้วก็ search Google ว่าคุณพี่ที่นั่งข้างๆเราเนี่ย ดูเหมือนนักบอลสเปนรุ่นแบบ
ที่ไม่ใช่เล่นปีนี้นะ
เออที่ไม่ได้เล่นปีเนี้ย น่าจะแบบ
ก่อนหน้านี้
เออ
สุดท้ายผมก็ถามเขาตอนเขากำลังจะออกจากร้านเขาบอกไม่ใช่เขาก็หัวเราะเขาบอกว่าคนถามเขาเยอะว่าใช่นักบอลหรือเปล่าเขาหัวเราะสรุปใช่
สรุปไม่ใช่
แต่ตอนนี้นะครับเราจะนั่งรถไฟกลับไปแล้วเพราะว่าถึงเวลาจะต้องไปซื้อของให้พี่เลี้ยงนะ
อืม
เราจะพาพี่เลี้ยงไปช้อปปิ้ง
ถูก พี่เลี้ยงบอกว่าเล็งๆไว้ละมีเล็งๆไว้เดี๋ยวไปดูซิว่าที่เล็งๆไว้เนี่ยใช้ได้หรือเปล่า
เล็งไว้ด้วยว่ะ แต่เราเนี่ยเราจะเลือกด้วยนะเราจะเลือกของเราเลือกให้เขา
อืม ได้ได้ค่ะ
และเราจะให้เขาเลือกของเขาด้วย
ได้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
นะจ๊ะ
นี่ค่ะ แก๊งพี่เลี้ยงสองคน เหมือนกำลังเล็ง
อ่า
จ้องว่าจะขโมยของใครดี
อ่า อ่า
แก๊ง pickpocket มันเล็งหาเหยื่อไหม เล็งหาเหยื่อ
ได้ไหมเราถึงเวลาเราไปช้อปปิ้งกันละไปเขาบอกเขาเล็งไว้แล้ว
เออ
ผมอยากให้เขาพาไปที่เขาเล็งก่อน
นี่ แล้วทิ้งเขาไว้3 ชั่วโมงนะ เขาเล็งไว้3 ชั่วโมง ถ้าเราไม่เอาที่เขาเล็งไว้นี่เสียใจเลยนะพ่อ ฮะ อุตส่าห์เล็งไว้อยู่ตั้ง3 ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อเขาหยิบมาแล้วหยิบออกมาแล้ว
เขาหยิบออกมาแล้วด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชุดแรกก่อนขายตัวแรกก่อนขายตัวแรก
นี่
อ่าสวมให้ดูก่อนและข้างในจะใส่อะไร
ขายตัวแรก เนี่ย ข้างในเขาก็เปลี่ยนสีได้เรื่อย
อันนี้เหรอ
ๆ นี่ ขายงาน นี่ขายงาน
โอเคอันนี้ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่นะ
ไม่เหรอ โอเค โอเคอ่ะผ่านอันนี้ผ่าน
ผ่าน
อันนี้ก็โอเค
อันนี้ก็โอเคนะ
อ่า
อันนี้ก็ใส่กับยีนได้นะ
อันนี้ก็โอเค
เออ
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 แล้วก็ใส่กับเขียวข้างในอีกเหมือนเดิมก็ได้
โอเคได้ โอเคโอเคคนต่อไปครับ
เออ
เชิญครับ นี
นี่
่สวมมาให้ดูไม่มีทาบ
นี่เขาสวมจริงจ้ะ
คนจริงไงพี่แดง นี่
นี่เหมือนมีย่าเลย
อันนี้เหมือนกันเลยไหมเหมือนกันเลยป่ะ
อ๋อเออ
อ๋อ same team
เออ same team เอ้ยแต่ก็ดีนะ ตอนแรกคิดในใจว่าอยากให้ใส่เหมือนกันเหมือนกัน
โอเคนะ
เออ
โอเค
ดี
โอเคผ่าน
อุ๊ย
อ๋อ อันนี้เนี่ยต้องมาพร้อมส้นสูงนะผมว่า
ส้นสูงเลี้ยงมีก้ามีญ่าเนี่ย
น่าจะหัก
อาจจะหักได้
อันนี้ก็ดูดีนะ
เออ เออ อุ๊ย อันนี้ดีนะ เออ
พอเป็นอย่างนี้ก็ดูโอเคโอเคอ่ะผ่านแล้วจะไม่ให้พวกผมเลือกให้สักชุดหนึ่งเลยเหรอ
พ่อไปเลือกสิ นี่ไง
โอเค
เออ นี่ก็สวยดีนะ สวยดี
แต่ใส่อย่างนี้ระวังโดนจีบนะ
นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวคนทักเฟซมานะ
เดี๋ยวทักมาหลอกตังค์นะไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ ทักเฟซมานะ เราลองไปเดินดูให้เขาซะหน่อยไหม เออ เออ ไป ให้คุณพ่อไปช่วยเดินดูสักนิดนึง
ไปครับไปครับ นี่ไงมาแล้ว โอลา นี่เราซื้อของให้พี่ขวัญพี่แดงอยู่แต่ดีเลือกของให้พี่ขวัญพี่แดงอยู่ไปเลยครับไปเลยตอนนี้พี่ขวัญพี่แดงช้อปปิ้งอยู่ค่ะมิยาขาดอีกหนึ่งชุดแต่ดีอยากให้เขาได้อีกหนึ่งชุดมาเลยมิก้ามา come on มาแล้วค่ะ ลอง
ทรงมันใหญ่
เอ้ยผมว่าได้นะขวัญ โอ้โห
อะไรเฮียคะ หยิบมาให้ใครคะ ให้พี่ขวัญเหรอคะ โอ้โห
ได้
สไตลิสต์คนที่สอง ตอนนี้คือต้องลองตรงนี้แล้วเพราะว่าตอนนี้ทุกคนที่ในร้านคือลองกันแบบนี้หมดแล้วเพราะว่ามัน คนมันแน่นเป็นตลาดเลยอ่ะ
เนี่ย ข้างหลังเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ก็คือลองอย่างนี้แล้วจ้ะ
นั่งนี้เอง โอเค จบ แล้วอันนี้ก็อีกคนละตัวถูกไหม
ใช่ให้เลือกเลยว่าจะเอาสีอะไรชอบสีอะไรก็เลือกสีนั้น
สีไหนดีลูก
เขาชมพูอยู่แล้วคนเนี้ย พี่ขวัญเอาสีอะไรสีเขียวหรือสีนี้
สีเขียวดิเพราะว่ามีเสื้อสูทสีเขียว
ก็นี่ไงจะได้7ตัวเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 โอเค 7ไปเคลียร์พื้นที่ไปครับ
6 7 7 จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์นี่
ถึงเวลาตื่นแล้ว นี่มันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ จะทุ่มหนึ่งแล้วลูก
นี่เอากี่นาทีคะ
หมดเวลาเซียสต้าแล้วนะ
2 นาที 2 นาที
เซียสต้านะครับก็เป็นการนอนพักตอนบ่ายนะครับที่คนที่ประเทศนี้ชื่นชอบกันมาก บางคนเนี่ยชื่นชอบมากถึงกระทั่งปิดร้านของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็กลับมาเปิดร้านกันใหม่หลังจากตัวเองตื่นนะครับ ส่วนบุคคลสองคนนี้เนี่ย เป็นลูกหลานสเปนของแท้เลยนะคะ เพราะว่าชอบนอนมากเลยค่ะ วันนี้นะเดี๋ยวดีบอกก่อนเลยเดี๋ยวดีจะพาคุณตาคุณยายลุงโจเซฟใช่ไหมเจน่าใช่ไหมไปกินข้าวเลี้ยงกินข้าวเขา ขอบคุณที่เขาช่วยเลี้ยงดูแล Mika Mia ให้ daddy mommy เพราะว่าทริปของเราได้จบลงแล้วเรากำลังจะกลับเมืองไทยแล้วครับ
อยากอยู่
อยากอยู่อีกเหรอ อยากอยู่ต่อเหรอ
อยากอยู่ที่โรงเรียนอีก
โอ้ชอบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวปีหน้าพามาใหม่ดีไหมคะ โอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวดีว่าเราต้องตื่นกันแล้วนะลูกโอ้โหนอนกันมันมากเลยทุกคน ไปแต่งตัวกันจะได้ไม่รีบเกินลูก
เขาแต่งตัวแล้วเพราะว่า
โอ้
นี่ พร้อม
พร้อมเลยเหรอคะ
ตื่นมาสวยเลยค่ะ I woke up like this boom
โอ้โห
boom
แล้วคุณล่ะครับคุณต้องเปลี่ยนชุดไหมครับพ่อหนุ่ม
อยากนอน
นานนาน ไป let's go
โอ้โห คุณมีกระเป๋าไปด้วยนะเหรอคะโอ้โห โอ้โหแล้วใส่อะไรข้างในคะเดี๋ยวนี้อยากรู้มากเลยมัน มีอะไรกระดาษทิชชู่โอ้โห ลิปมันเหรอคะ ว้าว
โอเคไปเราไปกันแล้ว let's go นี่นี่
อ้าวเมียเท้าเปล่าเลยครับ เอ้ยตื่นเต้นกับกระเป๋าจนลืมใส่รองเท้าเลยอ่ะโอ้ เอาจริง metro ที่นี่มันก็เดินทางสะดวกดีเหมือนกันนะ ไป let's go โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วนี่ โอ้ my god นี่เลยเดี๋ยวนี้อยากกินสเกมปี้เอาไป แบบนี้ ถึงภาษาสเปนอาจจะไม่ค่อยได้ แต่กิน olive oil ได้แล้วนะ ฮะอยู่เคยกินหอยเนี้ยเหรอ
เราเคยกินด้วยกันค่ะ
ไอหอยเนี้ยไอก็เคยกินเหรอ
ใช่เคยกินเชฟแรนดี้
มันยังไงเนี่ย
กินไงอ่ะ
เอ้า คุณบอกคุณเคยกินแล้วนะ
เขาทำมาให้เราอ่ะ นี่นี่ได้แล้วได้แล้วนี่
โอ้โหไหนไหนไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เคยไหม
แต่แบบดูสิทุกคนมันแปลกมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงนี้คือแข็ง แล้วเรากินตรงไหน
เราต้องกั
กินตรงนิ่ม
ดตรงนี้ เอาเปลือกตรงเนี้ยเขาออกมาก่อน และถึงมีเนื้อเขาข้างใน
How to eat this exactly here
เออ นั่นน่ะ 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 นั่นน่ะรู้แล้ว เออ นั่นน่ะ เออ เออ เออ
อืม
ได้ยัง เออ
ทุกคนผมเริ่มโปรแล้วกับไอ้หอยเนี่ย เลิศ เขาเรียกว่าหอยอะไรนะฮะหอยชักตีนสเปนเหรอหอยกาบชักตีนสเปน
ไม่รู้เลย
อืม ว้าว นี่คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าชังกูโร
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชังกูโร
ซังกูโร
ครั้งนี้เป็นปูผัดแบบครีม
ว้าว แต่ตอนนี้เดี๋ยวมีย่าอยากลองข้าวดำมามิ นี่ตื่นเต้นมากเลย ใช่ เดี๋ยวนี้แอบคิดว่าถ้าชอบอ่ะกินหมดแน่
แล้วมีย่านี่ชอบกินเหมือน daddy ตลอดเลย มันเป็นแค่สีแต่ที่จริงมันอร่อยหลับตาแล้วลองกิน
แข็ง อร่อยไหมฮะ
มันเหมือนสปาเกตตี้วองโกเล่ เหมือนไหม
อ่ะหลับตาอีกทีนึง Is it good?
อืม
ชอบแล้ว
เออ
ชอบ
Yes.
Good.
ให้มีก้าลองไหม
You wanna try? You wanna try?
ลองชิม
อ๋อ ของโปรดคุณเลย โอ้โห อ๋อ เป็นช่วง present พี่เลี้ยงของตัวเอง เมื่อกี้ไอเดินเข้าไปไอตกใจ ไอต้องรีบวิ่งไปหยิบกล้องมาเลย ใช่ เราเริ่มเลย อ่ะ เอ้า มิก้าครับ พาผู้แข่งขันของคุณออกมาเลย พาออกมาเลย พามาเลย พามาเลย ไม่ให้ถ่ายขา โอเค นี่ ไม่ให้ถ่ายขา โอ้โห ไม่ให้ถ่ายขาเลย โอ้โห นี่ แต่งหน้าซะแบบว่าพร้อมจะไปประกวดอะไรในที่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าจะต้องใส่ถ่ายเมื่อวานนี้เขาไม่กินข้าวเย็นนะคะเมื่อวาน
โอ้โห นี่นี่
บอกเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
นี่ บอกแบบไหนก็ได้ที่ทีมของคุณมั่นใจ
ของพี่ขวัญดีไหมของพี่ขวัญดีไหม
โอ้โห นี่ ความภาคภูมิใจของมีก้านะ มีก้า เออ เด็กเด็กปั้นเขาอะเนาะ
บ้านเขา
มีก้าส่งประกวด
มีก้าส่งประกวด
นั่นน่ะสิ
ปีหน้าลง MUT เลยทีเดียว
โอ้โห
มีย่าเขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
เขากำลังแต่งตัวให้พี่เลี้ยงเขาอยู่นะคะ
โอเคครับ อ้าวมา ผู้แข่งขันคนที่สองผู้ส่งประกวดพาออกมาได้เลยครับ
รองเท้าอยู่
โอ้เอาจริงเอาจริง เออ
มา
โอ้โห เอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห บอกเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้นี่ผู้ส่งประกวดนี่คือเต็มที่สุดเลยครับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอามามามา นี่นี่
อดีตเขาชื่อขวัญ ปัจจุบันเขาชื่อคุณครองขวัญ สวยเนอะ
โอ
สวย้เลยเนอะสวยเลย
เห็นไหมจบทริปสเปนได้แบบว่า
ใช่
happy ending เออเห็นไหมทุกคน happy กันพร้อมหน้าโอ้โห นี่ไม่ยอมนี่ไม่ยอม โอ้โห เออ
นี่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 โอเค พอฉันว่าเลิกลาแค่นี้กลับเมืองไทยเถอะ
กลับไปเมืองไทยกลับไป เจอกัน subscribe ด้วยนะครับทุกคน
เจอกัน อย่าลืมกดอะไรคะ
กดกิ้วกดปูปู
ไลค์
กดแชร์กดซับสไคร
แม่มีจังหวะแล้วนะซับซับไคร